เพลงยังไม่จบเลยอะ
โอ้ยมีเพลงอะไรอีกที่เราชอบกันอะเฮ้ยเมื่อกี้นี้มีน้องเขาบอกว่าให้ฉันเต้นอะไรนะสาวเลยยังรอ เอาไว้จะเบอร์แทนได้ไหม
สักหน่อยไหม สาวเลยยังรอเอาเวอร์ชันนี้ด้วยนะน้องนี่น่ะ
ไอ น้องลุงนภาเหรอ
ลุนภา
มึดจับมึดจับมึดจับมึดอ่ะจื้อกลือกลือกลืออย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวก็ชักติดเลยนะเนี่ย
ฉันโอเค มึดจับมึด
เดี๋ยวจะบอกว่ามีอีกเพลงหนึ่งที่ตอนนี้อยู่ในใจบองวุฒิมาก
เพลงอะไร เพลงอะไรค่ะ
เลดี้ปาลา
ว้ายตายแล้วอันนั้นแรงกันแรงกัน
ของสาวเจน อุ้ย รู้สึกไปเลยว่าต้องขอโทษนุ่นกับโบจริงๆเวอร์ชันเจนซุปเปอร์วาเลนไทน์
แต่ว่าไม่ใช่เวอร์ชั่นของพี่สามารถใช่ไหม ไม่ใช่เวอร์ชั่น เจนซูเปอร์มายังไงอ่ะเขาร้องไงอ่ะ
โอ้ ไม่รู้ต้องไปหาดูบันทึกการแสดงสดกันเองนะจ๊ะ
จริงมาพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดนะเดี๋ยวบอกให้ทีมงานจัดเลยนะอยากเห็นเหมือนกันนะว่า Lady ปาลาในเวอร์ชันของเจนซูเปอร์วาเลนไทน์
จริงๆชอบ
ยังไง
เจนตั้งแต่เพลงขมิบแล้ว พอดูบันทึกการแสดงสดเลดี้ปลาร้า
ดิฉันเต้นให้ดูไหมดิฉันเต้นให้ดูเพลงนี้
ลองสิลอง
เวลาเหลือวะ
พอก่อนก็บอกพออ่านข้อความอ่านข้อความอ่านข้อความ
เอาเหรออาสาวเรายังรอเปิดไปแล้วนะคะเพลงนี้ในเวอร์ชันของน้องลุงนภานะ
เปิดแล้วเรียบร้อย อันนี้เขาไม่ได้บอกเวอร์ชันมาจริงๆมันมีหลายคนเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นชื่นชอบใครก็บอกได้
ตอนคำสัมพันธ์จากตุยอุบลครับผม นะคะใครอีกตุย
ตุย ใช่เหรอตุยไม่ดุยนะ
ตุย ตุยต่อเต่า
<laughs> จะมองเห็นใช่ไหม
ขอบุญปพรชาติหน้าชอบมากๆเลยจากบ่าวบ่าวไหนเอ่ย
บุญ มันต้องบุญน้องบอกพอสิ
บุญน้องปพอตกไปนิดหนึ่งนะคะ
บ่าวคือคนใต้ป่ะ
บ่าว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 ตลิ่งชัน
บ่าวคือคนใต้ไหม
บ่าว คนใต้
คนใต้
บ่าววุฒิอย่างเงี้ย
ผู้บ่าวกินแมว
<laughs> เหมือนกับภาษาเขมรก็คือบองวุฒิใช่ไหม
บ่าวแล้วผู้บ่าวกินแมวอ่ะ
อันนี้คือแบบ บ่าวอุ้ย
<laughs>
<laughs> พี่ชายกินแมวผู้ชายกินแมวอย่างเงี้ยเหรอ
ในรอยคอยรักด้วยรบกวนเปิดให้หน่อยนะ
ก็ไม่ทันเนาะเดี๋ยวแล้วก็เรายก
ดีใจจัง
โยนไปดีใจจังติดตามก็ไปขอกันแล้วกันนะคะไม่รู้เรื่องนะคะจากเด็กนครพนมนะคะ
ดีใจจัง ดีใจจังดีใจจัง ดีใจจังดีใจจัง
หมดเวลาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะอ๋อยังเหรอยังมีเวลา
ยาก เธอรีบแล้วเกิน
เต้นขมิบดีกว่าเดี๋ยวฉันจะให้ดูมาแล้ว
อ้าวเร็ว
ร้องเร็ว ร้องสิ
เต้นขมิบเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอนึกเพลงก่อนดูดี
นี่เตรียมท่าแล้วนะ
ฉันไม่ได้ตู้เพลงนะเธอจะเอาก็เอานะ
เตรียมท่าแล้วนะมิวสิกมาไหมขมิบเนี่ยทันไหม
ขมิบขมิบ ขมิบขมิบขมิบอ่ะอ่ะ
จุดประสงค์ไว้ตรงนี้เลยนี่
พอเต้นสวยแค่นี้เอาข้อความข้อความข้อความหมดยังเมื่อกี้
ตากล้อง ตากล้องฉันก็รู้ใจฉันนะพอนี่กล้องแบบว่าอย่างนี้เลยจ้าพี่กิตนะ
แต่ตาเขาไม่ได้มองผ่านในกล้องนะจ๊ะตาเขาจะโง่มาดูข้างนอกเลย
ไว้ แรงตลอดเลย นะคะเมื่อวานนี้มีแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆ
ขอเพลงอยากบอกผัวเฮา อะไรนะ
เด้อ บอกอยากรู้ เอาไปว่าเพลงของบัวผันใช่ไหม
บางทีค่อยๆพิมพ์บางทีค่อยๆพิมพ์
คือ
ช้าๆช้าๆค่อยๆพิมพ์
ไม่หรอกเขารีบเพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้วกลัวว่าเราสองคนจะอ่าน SMS ไม่ทันนะคะ
เอาเป็นเพลงของบิ๊กวันเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
พรุ่ง ใช่ใช่นะคะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ตอนนี้ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราก่อนค่ะ
นั่นก็คือกาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบหาคำตอบด้วยตัวคุณเอง
ขอบคุณในมาอพาร์ตเมน ต์
Golden Town Apartment
นวสีเพล
และท็อปไลน์ไดมอนด์มิวสิกสตูดิโอ
ส สตูดิโอหมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับสุตานุสานนภศรชำนาญแพ
และซุปตาบองวุฒิณัฐวุฒิเจียรนับโชคครับ
ทย์ เรียนแบบตลอดเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ทนไม่ไหวแล้วน้องเอ้ยพี่ทนจำเฉยมานานแล้ว เห็นไม่พูดไม่จาอย่าหาว่าพี่นอนหลับขอโทษทีเถิดครับนี่แหละคือยอดขาแมวพอบอกให้รู้แม่คุณหนูหนูตาแป๋วหนูไม่คิดกลัวแมวแล้วจะไปคิดกลัวใคร